Fan meet
ช่วงนี้กำลังเต็มตัวหนักเลย
ในรอบ10 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสัก6ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงแ
โอ้
อ่า
ต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่
เออ
อ่า
ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
อ่า แต่หลายคน
จริงๆพอมันห่าง
เตรียม
พูดถึง
หายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เออ
อืม
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆคือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆคือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเป็น
อ่า
feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆแบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
เออ
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
อ่ะ จะจัดแล้วนะ
เจมส์ ไม่
ฮะ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
นะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
<laughs> เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อแต่เห็น
ทำให้ทันครับ
อ๋อ
ว่าบัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
กลับไป600คนครับ
โอ้
โอ้โหอันนี้เรียกเล็กแล้ว
เล็กเหรอ
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็
เออ
เออ
พอแล้วอะไรเงี้ย
พี่เจมส์ทำกลุ่มปิดกลุ่มปิด
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งความขายแบบ
เออเออเออ
<laughs> คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคอยู่แล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็
อืม
อืม
นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญ
เหมือนแฟนแฟน
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ร่วมกัน
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่ม
ครับ
อย่างนี้
รอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ขายออนขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
<laughs>
เหมือนเหมือนแฟนแฟน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นทั้งที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่าคือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันซึ่งมันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงฮะ
เรา spoil ได้เลยเปล่าครับ
spoil ได้คร่าวๆอ๋
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
อ
ร้องคนเดียวเหรอ
3 ชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โหเก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก600คิว
เออ
ใช่ครับมีถ่ายรูป
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ครับ
เออ
นาน
จริง
จริงเหรอ
เออ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ ซินดราม่า
พูดความในใจ
เป็นหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่ง
ก็ พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10
เออ
ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหมเออ
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
เออจะมีเกสรับเชิญ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
คนเดียวเลย
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลย
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โมคนเดียวเนี่ย
สโลว์จริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ
เออ
แขกรับเชิญ้ไม่มีสักคน
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เตรียมมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราตัดเอา
เอา
งานเรามีไหม
สังคม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออ
ว่า
า
เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
เขาไปไหม
เออเราจะ
คิวเขาจะว่าง
ครับผม
ได้มีเวลาพักบ้าง
ไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่า
เออ
เออ
วันอาทิตย์ว่างไหม
เรา run คนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
เออ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยแบบคือแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่ครับผมเรียกว่า
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี
อ๋อ ก็ไม่รู้
4 5 6 ปี
จะมีอีกไหมอ่ะ
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้ได้
อ่า
ได้
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
รอบหน้า
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบควรถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่
ครับ
ฉลองวาเลนไทน์
เจมส์
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
ถ้าถามสวีทไหมเอ่ยคะ
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่
เพื่อนก็เข้าไป
เป็น
า
แซวยาวเลยค่ะ
ชุดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของ <laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีที่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เอ อ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมา
กดดันไหมกด
เออ
แซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออน่า
อ๋อ
คู่
จะ
นี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเห
ใช
เขาโบย
รอครับ
ใช่เขา
่
ทุกคนเขาโบยทุกคนเลย
เยอะจะ
เออเขาบอกทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
ยกเว้นคู่ตัวเอง อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
<laughs> เอมลูก
เจมส์พร้อมไหมเจมส์พร้อม
เออ
ก็ยังไม่พร้อมหรือว่า
ไหม
ครับ
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอ
ไงไม่แซงใช่ไหมเพลง
ถ้าพี่เจมส์พูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่อง
ว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
คือ
อนาคต
ตอนนี้ใช่ไหม พี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้วลูกกำลังคลอด
เออเออ
มีพี่เกตพี่เกตตัดไป
อ่า
โอ้ทำไมยัง
เออ
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยอะไรเลยเหรอ
เขาอาจจะแซงเธอก็ได้นะ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋
้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อ่า
อเล็ก
อะไรพี่เล็ก
พี่บอย
อเล็กกับพี่โบ
โบ
โอ้
เออ
แล้วก็มีพี่บอยกาเฟ
ฮะ
อ่ากาแฟ
เอ
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
ผมว่า
เรา
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
โอมา
เออเริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร
พี่
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่โบ้ยผมน่าจะไปก่อน
ทำไมทำไมทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
เออ
สูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยแล้ว
เหรอ
<laughs> ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
ถ้าบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
เออ
แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะ เอายังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
ครับแบบว่า
เราก็พอแล้ว
เอา fan meeting ก่อน
ใช่ เพราะว่า
เอา fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่า
อ่
อ่า fan meeting
ใช่ไหม
า
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
วันที่นี้ อ่า
อ๋อ
อ่ารับ
ปัง
ผมจะพยายาม
ลื่น
อยู่แล้ว
ทำเต็ม
ชวนพี่ไป
ปังอยู่
ที่
ดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
แล้ว
โอ๊ยเดี๋ยว
อ้าว
ชวนไหม
ฮะ
ชวนไปดูกันไหมครับ
ส่วนตัวไหม
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต insert
อ่ะพี่เจมส์ insert ลูก